ทุกคนจะมีทรงผมฟรีมาแจกใหม่อีกแล้ว และทรงผมนี้นะคะ จะเป็นผมตั้งสีดำพี่แป้งไม่รู้ว่ามันคือผมทรงอะไรก็ไม่รู้นะ ไม่รู้จะเป็นทรงผมอนิเมะหรือจะเป็นทรงผมที่เจอผีแล้วผมตั้งหรืออะไรแบบเนี้ยพี่แป้งก็ไม่รู้กับสถานการณ์ของเขาเหมือนกันว่าเฮ้ยทรงผมที่เขาสร้างมานี่เขาจะสื่ออะไรนะคะน้องๆบอกแล้วใส่แล้วมันจะเป็นแบบนี้นะคะ ของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจกเพียงแค่ สองหมื่นห้าพัน ชิ้นเท่านั้น ซึ่งพอพี่แป้งไปอัปเดตข่าวมานะคะ ผู้สร้างที่สร้างทรงผมเนี่ยเขาสร้างกับ map Lighttopia ค่ะน้องๆ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ map Lighttopia เนี่ยเขาเพิ่งได้แจกทรงผมไปก่อนหน้านี้หลายทรงมากๆเลย ซึ่งอาจจะเป็นทรงต่อไปนะคะ ที่เขาจะมาแจกทรงผมตั้งสีดำอันนี้นั่นเอง และพอพี่แป้งเข้าไปนะคะเขาก็มีกิจกรรมให้เราทำอย่างอื่นนะคะน้องๆแต่เหมือนตอนนี้มันยังไม่แจกมั้งพี่แป้งว่าเพราะว่าพี่แป้งก็ยังงง quest อยู่เลยว่าเขาให้เราทำอะไรนะคะน้องๆเพราะพี่แป้งเข้ามาเนี่ยมันเหมือนยังไม่มี quest อะไรให้พี่แป้งกดหรือว่าพี่แป้งหาไม่เจอนะคะ แต่เหมือนว่าตอนนี้เขาจะยังไม่แจกนะคะน้องๆหากแจกเมื่อไหร่หรือมีวิธีตอนไหนนะคะเดี๋ยวพี่แป้งจะรีบมาอัปเดตให้กับน้องๆเลย นี่นะพี่แป้งก็ warp เข้ามาในห้องวิทยาศาสตร์โลกๆของเขานะคะบอกเลยว่าอันนี้มันก็ดูน่าสนุกเหมือนอันเก่านะที่เป็นมินิเกมนะคะน้องๆเดี๋ยวพี่แป้งจะลองดูนะคะว่ามันเล่นยังไงแล้วจะมาอัปเดตค่ะ